วันนี้ผมต้องการว่านะครับว่าพี่น้องยังนอนไม่ได้ยังหลับต่อไปไม่ได้ เพราะห้วงระยะเวลานะครับมันมีความจำเป็น ไม่ใช่พวกเราอยากชุมนุมเพื่ออยากจะพูด วันนี้พูดตรงไหนก็ได้อยู่แล้ว แต่เห็นว่าถ้าภาคประชาชนนั้น เราไม่ยืนอย่างเข้มแข็งและแข็งแรง และวัดหัวใจถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้ทำเรื่องตัวเองเนี่ย เราจะไปกลัวว่าใครจะมาหรือไม่มาทำไม ผมบอกว่าถ้าพี่น้องประชาชน ไม่ต้องการ ให้แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีต่อซึ่งมีโอกาสสูงมาก ท่านก็ต้องมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิพรุ่งนี้ หรือการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่เว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง ท่านไม่เห็นด้วยท่านก็ต้องมา หรือเนี่ยครับข้อต่อรองไปยังรัฐบาลใหม่ ที่ไม่ใช่แคนดิเดตพรรคเพื่อไทย ต้องรับเงื่อนไขของประชาชน เราสู้กันมาแบบนี้อย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย จนกระทั่งปลายๆในชีวิตกันแล้วทั้งนั้นเนี่ย มันแบบเดิมทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชน ไม่ว่ากรุงเทพปริมณฑล หรือต่างจังหวัดก็ตาม ท่านมาเดินให้มันจบนะครับ อย่าเดินแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง แบบทุกครั้งที่ผ่านมานะครับเข้าใจว่าชนะปลอมๆแล้วแล้วก็กลับ แล้วเราต้องกลับมาเจอปัญหาเดิมๆเขาเดิมพันสูงสุดวันที่เก้า และจะตะลุมบอลวันที่สาม สี่ ห้า เราเหลือช่องที่จะนัดวันหยุดได้ คือวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดวันเดียว